สูตรที่ 2 มันคือสูตรอะไรที่เกี่ยวข้องกับทุน มาดูกันเลย ค่ารับรองในทางภาษีมันจะถือเป็นรายจ่ายได้ไม่เกิน 0.3% ของรายได้หรือทุน และแต่ตัวใดจะสูงกว่าแต่ต้องไม่เกิน 10 ล้านบาท ซึ่งถ้าเหลือเกินกว่านั้น ปิ้วถูกเตะโด่งเข้าไปที่ต้องห้ามเลยจ้า แต่จริงๆแล้วทุกคนเชื่อไหมมันมี detail มากกว่านั้นนะ 1 คือค่ารับรองอาจจะต้องรวม VAT แล้ว เพราะว่าเราไม่สามารถเคลม VAT ซื้อค่ารับรองได้ แปลว่าที่จ่ายไป100บวก7เอามาคิดรวมเป็นค่ารับรอง107เลยนะ และที่บอกว่าทุนเทียบกับรายได้ ทุนมันคือทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้ว เรามอง Paid up Capital แล้วค่อยเอา Paid up Capital ไปเทียบกับรายได้ แล้วค่อยไปคูณ 0.3% นะ แต่ยกให้ตัวนี้เลยเป็น detail ที่ละเอียดยิบที่สุด มันคือรายได้หรือยอดขายที่ต้องนำมารวมคำนวณกำไรสุทธิก่อนหักค่าใช้จ่าย ซึ่งมันจะเรียกว่ารายได้ทางภาษีที่บวกกับหักออกเบ็ดเสร็จแล้ว นั่นก็คือรายได้ตามภงร50ที่ปรับปรุงแล้วนั่นเอง ปรับปรุงตามมาตรา 65 ทวี 65 ตรี 70 ตรี และมาตรา 74 แห่งประมวลรัษฎากร พูดง่ายๆ คือ รายได้หลังบวกกับหักออกหมดแล้วค่อยเอามาเทียบกับทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วนะ ยกตัวอย่างเช่น รายได้รวม 100 ล้าน แต่ว่าบริษัทมีหนี้สูญได้รับคืน ซึ่งถือเป็นรายได้ทางภาษี ตัวนี้ให้เอามาบวกรวมกับ100 ล้านก่อน ดีเนาะ ค่ารับรองจะได้เยอะขึ้น ต่อมาหากเราเป็นเจ้าหนี้haircut หนี้ให้กับลูกหนี้ตามแผนฟื้นฟู ตัวนี้ยกเว้นเงินได้ให้เอามาหักออกจากรายได้100 ล้าน เหมือนกัน และไฮไลท์เลยคือตัวนี้ รายจ่ายต้องห้ามที่บวกกลับทั้งหมด เฮ้ยทุกคนมันถือเป็นรายได้ทางภาษี ให้เอามารวมบวกเข้าไปด้วย ก็ได้เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นไปอีก ต้องห้ามก็มีประโยชน์อยู่เนาะ อ่ะทั้งหมดนี้ก็คือการบวกกับหักออกให้เสร็จสรรพก่อนแล้วไปเทียบกับทุนชำระ ตัวไหนสูงกว่าจิ้มมาคูณ 0.3 เท่านั้นเราจะได้ค่ารับรองทางภาษี เป็นยังไง เหนื่อยไหมเอ่ย ไม่เหนื่อยเลยเนาะ สนุกสุดๆเลยเจอกันในคลิปถัดไปนะ อีกสูตรที่เกี่ยวกับทุน ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย